สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนี้นำเที่ยวทางเรือ คลองดาวดึงพายเข้าตลาดน้ำอัมพวานะครับ โดย นุอัมพวา ตอนนี้น้ำเพิ่งเริ่มขึ้นค่อนข้างจะพายยากหน่อยเพราะว่าพายทวนน้ำนะครับ ไปเรื่อยๆครับ คลองค่อนข้างสูงครับ ของย่อยครับของย่อยของเล็กๆครับ ไปด้วยธรรมชาติ แวบ ฝนตกพรำๆนิดๆหน่อยๆครับ ของย่อยครับของย่อยครับ ครับเตี๋ยวแกงอะไรครับ <laughs> ครับ ผัดกะเพรา พายเข้าคลองย่อยนะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ใครครับ หนุ่มไม่อยู่ครับ น้าปองอยู่ ว้าว ใช้ได้ใช้ได้สวยงามครับสวยงามครับ กัดสองข้างฝั่งของ อัมพวา อืม มีสาวมาวาด้วย คลองนี้เป็นคลอง คลองนี้เป็นคลองย่อยๆเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ สุดยอดสุดยอด